โยเปึ๊บเจ้าบอเอาไปนวดเอเอาไปนวดนมเอเจ้ากัเขาไปนวดน้่อยู่ในช่อง ไปเบิ b b ba, th th ้งไน้ช่องยูทูบหรือว่าก็มีก็ได้หดจ้าผิดให้แต่หดนุ่มเต้นโยเกิร์ตปนอั กอดเกี่ยวมา้ิกอเกี้กอ,อ,อ,อดเกี่ยวอดคอเกี่วยวอดคอกีมั้คือกอเกีมั้อดเกีวมั้ดคดี่้งดเด้งดึง่นอดงไม่ลู้ถย้าลอ่วงแล่้ควคุณจะรยักใบชาใบวันขเข้าไปดู i know. แค่เจ้าหยอดปอกลงก่อนเดียวกับพอ่อเออเหลือเฟือเออตำน้ำพริกกะปีก็ได้สินค้าโอท็อกตำบลห้องตำบลเชลเลอเออํอำเภอพัทวาปีอ,อุดรธานีนะคะเอ,อ่อเรามายกเยก,กก่อนนะคะก่อนที่จะทานข้าวอ่าบอกเล่าแล้วสีบอกไทยเดข่ะเด้อคนอีสานน้อเจ้าเบิ้งโดูเอาปกติน,นี่ถ้าเราผอมเราจะเหี่ยวใช่ไหมอันนี้ไม่ ไม่เหี่ยวไม่มีที่เหี่ยวค่ะอันนี้น่าท้องลงแล้วเพราะน่าท้องลงอ่าอันนี้ก็ไม่เหี่ยวอันนี้ก็ไม่เหี่ยวอ่าอันนี้แม่ไหมาแม่ไหมาเอ้ยแม่ขอยใจมันดีค่ะแม่ไหมา แมาใส่กีดทางเพราะเบอ่ะเขาเปลี่ยนใหม่ได้พี่น้องมแมนวเออเอาสิเขามากินเข่าน้ำกัดเนีน่ยเบื้องแม่พี่น้องเอยมาคักมาแม่เบื้องแม่เป็นแต่เบเพาะอ่ะตุ้ยตาหมักแดงเบื้องแม่พักแม่ปล่อยแม่เผย แดบพักแดบแน่จะนอกอบบจะเบิ้งเนี่ยจะบิ้งไปเฮ็ดเองเนี้ยนะจะบิ้งเอ้ยแดบพักแะนอกกวเห็นบ้านนอกกล่องเห็นบ้างกล่องมันสูงคนเตี้ยอืมแบ แต่แมเขาคอย่อยากใส่ซอนพอบากิีน้งทีไม่แสบแ่บไรแต่ตอนลืมมาเลยเพี้อไม่ลองบะมุกต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย บาเลยคือบนนักกะทินเมกินปลากะทินแล้วพี่น้องเอ,อ้ยเจ้ากินแล้วแบ่งนฟันในเด้อพี่น้องเหมอนจู่ปากปปากับผู้เ่าวเขาแรงหนีเฮาเด้อเม่อไงขึับขึบ้ลวกเส้นเจ้าต้องลวกมันเป็นได้เจ้าจะเป็นลวกมันพี่เอ็เนเบอร์แสบเมื่อไม Yeah thịt bạn không? Nhưng là sản thịt đẹp ông có cả nước người... Quay à? ừ. không? Tóc nhìn à Để khăn nhé, không phải tả à, bạn bảo. bảo mình

เฮ้ยเ,เอ้ยต้องแจกต้องฟังเพลงไปอเอ้ยมีคก้นผูกกันนักกูเนาะพี่น้องเอ้ยอืม ก็เลี้งได้เด้อ

เสียดายเด้งเพลงมันนันเรา กระแต่อัน mm. ก mm. ุนเสียงพี่น้องปีตะวันมันสั่นโคตรแสียแย่แห้งอืมอือเผ็ดเผ็ดแนำอืมนั่นนะอืมเฮ้ยบอกนึง Hãy thương đại học của bố nóng là con bé băng quân. In góc nhìn nãy thoa tạp. In góc nhìn, nhu tay kia, năm cầu tèo bênh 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 เเจ้าเบิ่งเนี่ยมันบวนก็เด้งก็กได้เด้าก็ได้เลยเนาะอ้าวเจ้าอ้วนเจ้าสิไปเด้งได้ใส่เด้าได้ใส่ฮอนกับ่้อฮอนบ่ได้เขาไปแห่ผาเมียสันดอนเขาไปพวนเออลดแหนเจ้าก็ไปเต้นบ่ได้เจ้านักไขมันแนปนบะเหนื่อยอืขาจบกับไงยกขาสี่ขึ้นกับอะไรเด้แบกขาสี่ขึ้นกับอะไรเจ้าเบื้องขาแบกขาสี่ขึ้นกับอะไรเด้ เอออันนี้ขาห้าหน้อยมือสิแบกมันเกิดพลาดมันเกิดพลาดเลยพลาดยังคิดลึกดิเนยยพลาดยัยพงพลาดการดูแลคุณพลาดสิ่งดีๆไงในชีวิตของเราเรื่องอะไรเราจะเอาไขมันมาอุดตันเส้นเลือดของเราล่ะค่ะคุ้ค่จกขามแมนบ่ ค่อยแซ่บกับอันแตงค่อยปลาแดกปลาเทศไทยปลาแดกค่อยเฮ็ดเองค่อยปรุงเองเออแซ่บเพ็ดน้ำขนมเส้นแต่แซ่บค่อยซอยซวยเลยเหรอไปเออมันก็ใหญ่แต่เป็นบังมองนี่โอ้ยใหญ่ัยทั้งหนักทั้งใหญ่พี่น้องอันทั้งนี้ก็ทั้งหนักทั้งใหญ่ใส่กันกก็เป็นเป้าพี่น้องเอ้ยอันซ้อนแต่น้ออีแม่เอ้ยไก่ค่อยหลายใแม่เอ้ย เอออย่าเบิ่งเนี้ยอืมนี่แหละเขาวางบุญพาวาสนาสมบุญพาวาสนานำทางมาให้เราได้มาเจอกันที่ชอ่องยูทูบเบอร์เจวันน้ำตาลตนดอ,อ,อย่าลืมกดกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดีหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้วันด้วยนะคะอ่าเจอกันใหม่นะคะจะมีอะไรดีๆมาบอกพี่น้องของเราลาทุกคน